ในฐานะผู้ใช้งานเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน คุณคงเคยเห็นปุ่ม Like หรือ Comment ของ Facebook ที่แสดงขึ้นเมื่อคลิกลิงก์มาในเว็บไซต์ภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่า Social Plugins ของ Meta ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การใช้งานออนไลน์ของเรา แต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก จะเป็นวันที่ปุ่ม Like และ Comment จะหายไปจากเว็บไซต์ภายนอก ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและมีผลกระทบต่อการใช้งานของผู้ใช้งานและนักพัฒนา Meta ได้ประกาศว่าจะยุติการใช้งาน Social Plugins นี้เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาเครื่องมือ และฟีเจอร์ที่ทันสมัย และตอบโจทย์อนาคตของนักพัฒนาโดยการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ในฐานะที่แพลตฟอร์มสำหรับนักพัฒนา พวกเราได้ตัดสินใจสร้างกลยุทธ์ที่เน้นไปที่เครื่องมือและฟีเจอร์ที่มอบประโยชน์สูงสุด ให้กับนักพัฒนาและธุรกิจต่างๆ เป็นเนื้อหาของประกาศจาก Meta นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงนี้ยังเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปจากการใช้งานเว็บไซต์เป็นหลักเปลี่ยนเป็นการใช้งานโซเชียลมีเดียและการเข้าถึงเนื้อหาผ่านทางลิงก์ที่มีส่วนร่วมเช่นเดียวกันทำให้ Meta ต้องปรับปรุง และพัฒนาเครื่องมือใหม่ที่เหมาะสมกับการใช้งานปัจจุบัน แต่ข้อกังวลที่เกิดขึ้นก็คือการยุติการใช้งาน Social Plugins จะส่งผลต่อการใช้งานของผู้ใช้งานและนักพัฒนาไหม Meta ได้ยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ส่งผลกระทบกับฟังก์ชัน และฟีเจอร์ที่เคยใช้งานมาแต่นักพัฒนาจะต้องติดตาม และปรับปรุงโค้ดเพื่อตอบโจทย์กับการเปลี่ยนแปลงนี้ ปลั๊กอินจะหยุดแสดงผลบนเว็บไซต์ของคุณแต่จะไม่มีผลกระทบต่อการทำงานของเว็บไซต์ ซึ่งเป็นคำแนะนำจาก Meta ที่แนะนำวิธีการปรับปรุงโค้ด แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้นการเปลี่ยนแปลงนี้ยังเป็นที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องที่ควรติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะ Meta จะนำทรัพยากรที่เหลือไปมุ่งเน้นที่การพัฒนา AI และเครื่องมือสำหรับการสร้างธุรกิจแบบครบวงจรในแพลตฟอร์มของตนเอง และนี่เป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงนี้ที่ Meta ต้องการเติบโตและพัฒนาต่อไปในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก คุณคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณเห็นว่ามันเป็นการเติบโตที่ดีหรือมีข้อเสียใดบ้าง มีความคิดเห็นอะไรก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับค่ะ